สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
สุดยอดของการทำที ม้าโยงขวาสู้เม็ดซ้าย
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็บอกเพื่อนๆ FC ทุกท่านไว้นะครับ ก็นะฮะช่างยันว่างนะครับ จัดให้อยู่แล้วนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กันในแอปหมากรุกออนไลน์ขั้นเทพนะครับ โอ้โห เจอเม็ดซ้ายนะครับ มาดูเม็ดซ้ายนะ วันนี้ช่างยันจะลองเล่นเป็นม้ายงขวานะครับ โดยปกตินะฮะม้ายงขวาก็จะไม่ค่อยถูกกับเม็ดซ้าย วันนี้ลอง เล่นดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะ แล้ววันนี้เป็นเกมที่สุดยอดของความทำทีนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้ปูเบี้ยเข้ามา แล้วก็จะหุบเรือนะตำแหน่งนี้เรายกขุนขึ้นไปก่อนนะหุบเรือปูเบี้ย ยัดเอายัดไม่ได้เนาะ ยัดเขากินตัดเข้ามาเขากินตัดเข้ามาเบี้ยขาด แบบนี้เรากิน ตัดเข้าไปก่อน คู่ต่อสู้แต้มนี้เอาม้ายกเข้ามาเอายกม้าเข้ามาก็เอาเบี้ยแทงเข้าไป นะยกม้ากลับไปยกม้ากลับไป จังหวะนี้เรายกโคนขึ้นไปผูกดันโคนเข้าไป เขากินตัดเรากินตัดด้วยนะฮะแต้มนี้เอาเม็ดกินกบเข้าไป คู่ต่อสู้ โยกม้ามาจับเม็ด จังหวะนี้ขุนเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเพราะเขาระเบิดด้านขวามือ เราก็ต้องพยายามยกขุนกลับไปก่อน จังหวะนี้โดนแทงเม็ดถอยกลับนะครับ เม็ดเลื้อยเข้ามาอีกแล้ว เม็ดซ้ายนี่ตำแหน่งของ เม็ดตัวนี้นะฮะเขาจะทำทีทำทางเดินขึ้นมา จังหวะนี้ก็โจมตีเม็ดนะครับเอาเบี้ยแทงเข้าไป เขากินตัดเรากินตัดควบเข้าไป เขาใช้ม้ากินก็สวยนะ ถ้าใช้เบี้ยกินเอาใช้เบี้ยกินก็เบี้ยมีปัญหานะครับแต้มนี้นะเบี้ยจะมีปัญหา จังหวะนี้ก็อยู่ไม่ได้นะต้องถอยก่อนนะครับ แล้วม้าก็ต้องใช้ม้าผูกเบี้ยนะครับ แต้มนี้เดี๋ยวเราจะเปิดขุนนะโอ้โหโยกม้าอ๋อ ทำสะพานทำสะพานแล้วจะกินเบี้ยด้วย งูลายกาดมาก แต้มนี้เอาม้า มาผูกไว้ก่อนนะฮะ กินก็กินไปนะให้กินสองเดี๋ยว เรายัดโคนขึ้นไปกินคืนได้นี่นะเขามากินเรามากินเขาเอาเรือกินเรายัดโคนขึ้นไปกินเรือนะเอาโห มีแต้มแก้เอาไม่กินก็ยัด โคนเข้าไปผูกเขาไว้ก่อน เอากินแบบนี้เราก็ต้องกินด้วยนะเอาขุนกินกวกเข้าไปลุยเข้าไปเลยแล้วเรือโอ้โหเรือโจมตีโคนโดนม้าผ่องเข้ามาอีกเอา โอ้แต้มนี้โดนกินสองแล้วมั้งกินไหม กินก็เสียอยู่ดีนะกินก็ขุนขึ้นไปกินได้จังหวะนี้เขายก ขุนขึ้นมาโอ้โหเราก็ผูกไว้ก่อนดีกว่านะ แต้มนี้ต้องผูกไว้ก่อน เม็ดซ้ายนี่ เรา เล่นกันด้านขวามือของเรานี่จะลำบากหน่อยนะครับจังหวะนี้ก็ใช้เรือมากดก็ยกม้าขึ้นไปอีก ม้าก็ต่อจับม้าต่อนะม้าไม่ต่อเดี๋ยวเอาเบี้ยแทง เอาเบี้ยแทงเข้าไป กินม้าม้าเขากินม้าแล้วก็ขุนกินขึ้นไปนะ แล้วเขาก็จะหมดม้านะครับ เราก็จะมีม้าอยู่ข้างเดียวนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้แทงเบี้ยไล่บี้เข้ามาอีก ดูแล้วเขาลอยเบี้ยฟรีเข้ามาหวังโจมตีตรงไหนเอ่ย แบบนี้ เราตัดขาม้าก่อนดีกว่านะครับนะแต้มนี้เอาม้ากินม้านะ ม้ากินม้าผ่องเข้าไป ตัดความสัมพันธ์ทำไมตีไปก่อน เขาต้องใช้เบี้ยกินหรือใช้โคนใช้เบี้ยกินขึ้นมาก็เอา เบี้ยด้านขวามือเขาฟรีนะ เอาฟรีฟรี ฟรี ระเบิดเบี้ยตรงนี้เขาแทงเป็นเบี้ยคู่มาไม่สวยไม่สวยนะกินเบี้ยเอาเบี้ยกินเบี้ยด้านขวามือกวกเข้าไปเรือต่อเรือเรือต่อเรือได้นะ เรือต่อเรือกันได้ไม่ว่ากันนะ แล้วเบี้ยเราก็เขาเรียกชะเง้อหงายอีกแล้วโอ้โหคู่ต่อสู้เอาเรือมาจับกินเบี้ยป้องกันด้วยนะ ป้องกันด้วย ป้องกันด้วยแล้วก็ เรายังไม่ให้กินง่ายๆได้ไหม เอาเรือตีลุกไปทีนึงก่อนดีป่ะ เอาเรือตีลุก ยังไม่ตีนะยังไม่ตียังไม่ตีนะเอาเรือไปผูกไว้ก่อนนะครับ ให้เขาเดิน ยากๆหน่อยนะ แล้วก็ เดินม้าเข้าไปไขว้ขาม้าเข้าไป นะ แต้มนี้โอ้ คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะมาแบบไหนนะครับ มีการกันหงายด้วยนะฮะเอาเรือมากันหงายอ๋อ คู่ซ้อนกินเบี้ยนะ คู่ซ้อนกินเบี้ยเราก็ ต้องปล่อยเขาบ้างนะครับเพราะว่ากินเข้ามาแล้วนะกินเข้ามาแล้วจังหวะนี้ แทงเบี้ยเข้าไป แทงเบี้ยเข้าไปก็แทงมาลงมาไม่ได้นะครับมีเรืออยู่เมื่อกี้นี้ ตำแหน่งของเรืออยู่ตรงนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้นะโอ้โหผ่านกันไปแป๊บนึงฮะ นะแทงขึ้นไป เขากินตัดเรากินตัดเราเอาม้ากินตัดโอ้โหเอา ให้นัวกันนะ ให้นัวเนียกันไปหมด ไม่กินก็เสริมโคน ไม่กินก็เสริมโคนฮะ จังหวะนี้ แต่นี้คู่ต่อสู้กินตัดก็เข้ามาเอากินก็กินกันฮะ กินแต้มนี้เอาเบี้ยกินเขาเอาโคนเสริมขึ้นมา ยังไงเอาเบี้ยกินไปก่อนนะ เบี้ยกินไปก่อน เขาใช้โคน ดันยัดเข้ามาเอาโคนรับเข้าไว้ รับเข้าไว้ก่อน แต้มนี้เขาพยายามจะดันโคนเข้ามานะแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามี ทั้งโคนทั้งเรืออยู่นะครับ แต้มนี้ดูแล้วเบี้ยนี้ไม่คุ้มเลยนะครับโจมตี ก่อนแล้วครับ เอาเรือ ทิ้งเบี้ยเอาเรือพอง เอาเรือผ่องเอาม้าไปคล้องโอ้สวยงาม ถ้าแต้มนี้เอาเรือผ่องแล้วก็เขาขึ้นมาเอาม้าไปคล้องนี่มีโอกาสลุกจนนะ เป็นไปได้ไหม เอาม้าตีลุก เขาขึ้นเอาเรือตีลุกนะเขาขุนขึ้นเอาม้าไปคล้อง เอาเรือลุกสอดไส้หลังโอ้โห เอาตีเอาเรือตี เอาเรือก่อนนะ เรือตี ตีผ่องเข้าไป เอา ผ่องเข้าไปผ่องเข้าไปผ่องก่อน ถ้าลงไปก็เอาม้าขึ้นไปคล้องเลยคล้องเลยนะฮะ โอ้ยังไม่จนเนาะก็ถอยโคนกลับไปผูกได้ ก็ถอยโคนกลับไปผูกไปกันได้ไปกันได้แหม อ้าวจังหวะนี้ร้อยลงไปก็เหลือไปอีกลำหนึ่งสวยงาม เอาแล้วนะครับเรือสองลำอยู่ที่คลองเจ็ดนี่ เสร็จทุกรายหรือเปล่านะวันนี้มาดูกันนะแต่นี้จะ ไปยังไงโอ้เขากินเบี้ยนะ เขากินเบี้ยจังหวะนี้ก็ เอา เรือตีผ่องไปก่อน ดูนะดูความประพฤติของคู่ต่อสู้นิดนึง ดูนิดนึง ขยับไปไหนนะ โอ้ ขยับมาด้านนี้ก็ผ่องไปอีกนะ ต้องเอา ให้คู่ต่อสู้มายืนจุดโฟกัสที่เราต้องการนะครับนะ แต่นี้เราผ่องเข้าไปอีกนะ หมากรุกอย่างนี้นะครับ เราไม่น่าจะมีแพ้นะมีแต่เสมอกับชนะนะครับ แต้มนี้ว่าจะเอาเรือผ่อง จะเอาเรือผ่องเขาก็ขึ้นมาผ่องอยู่นั่นน่ะไม่ดีนะเอาสกูนะฮะสกูฉีกนะผ่องกินเรือแล้วก็ลุกจนด้วย จังหวะนี้คู่ต่อสู้เข้ามาแบบนี้อีกนะฮะวันนี้ให้ชื่อตอนว่าสุดยอดของการทำทีนะครับเพื่อนๆ FC นะฮะ เราก็ทิ้งเบี้ยแล้วครับอยากโจมตีเพราะว่าตำแหน่งของคู่ต่อสู้นะฮะ ขุนนะเขาอยู่ตาลุกคาดพอดี แต้มนี้เขากินแล้วครับกินแล้วเราก็เรือผ่องเข้าไปก่อนนี่ อ้าว มาแบบนี้ มาแบบนี้เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงก็คือต้องผ่องอีกนะ ผ่องเขากลับไปที่เดิมก็เอามาตีลุกนะ ผ่องเข้าไปอีกนะเขากลับไปโดนลุกกินเรืออ้าวคราวนี้เข้าแต้มผ่องเข้าไปอีก ไปทางไหนไปทางไหน โอ้โห มาทางนี้มาทางนี้ก็เอาเรือผ่องเข้าไป จนสวยงาม โอ้โหเมื่อกี้นี้เขาย้อนกลับไม่ได้นะฮะไม่อย่างนั้นเขาเสียเรือฟรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย